BaNANA Top 10 คลิปนี้ขอเสนอ 7 มือถือตัวท็อปประจำปี 2021 ราคาและโปรโมชั่นในคลิปอาจมีการเปลี่ยนแปลง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เข้าสู่เดือนสุดท้ายของปี 2021 กันแล้ว ถึงเวลาที่เราจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนน่าใช้กันอีกครั้ง ซึ่งคลิปนี้ก็ได้รวบรวมสมาร์ทโฟนยอดฮิตประจำปี 2021 มาฝากแฟนๆ BaNANA กันถึง 7 รุ่น สิ้นปีนี้ใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนสักเครื่องเอาไว้ใช้ยาวๆในปีหน้า รับรองว่าสมาร์ทโฟนที่เกิ้ลจะแนะนำต่อไปนี้ สามารถใช้งานได้ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอน ส่วนจะมีรุ่นอะไรบ้างนั้น ไม่รอช้าไปดูกันเลย iPhone 13 เริ่มกันที่สมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดจากค่าย Apple กับ iPhone 13 ที่หลายๆคนรอคอยกัน เขาเปิดมาด้วยกัน 4 รุ่น iPhone 13 mini iPhone 13 iPhone 13 Pro และ iPhone 13 Pro Max หน้าจอเป็น Super Retina XDR OLED ขนาดหน้าจอเริ่มที่ 5.4 นิ้ว ไปจนถึง 6.7 นิ้ว Refresh Rate 60 Hz ไปจนถึงรุ่น 120 Hz รับรองเรื่องความไหลลื่นแบบไม่มีสะดุดกันไปเลย ส่วนเรื่องกล้องมีตั้งแต่รุ่นที่มี 2 ตัว เลนส์ wide เลนส์ Ultra Wide ให้ความละเอียดมากขึ้น รับแสงได้มากขึ้น กับรุ่นที่มี 3 ตัว คือเพิ่มเลนส์ telephoto เข้ามา พร้อมระบบป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Optical จะโหมด Night โหมด Portrait ก็ทำได้ดีเลยนะ ใช้ชิปประมวลผล A15 Bionic มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพความเร็ว มายกระดับการถ่ายรูป แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้นานขึ้นถึง 2.5 ชั่วโมง ความจุมีให้เลือกตั้งแต่ 128 GB ไปจนถึง1 TB จะเก็บรูป เก็บไฟล์วิดีโอ โหลดแอป โหลดเกมไม่ต้องกลัวเต็มกันเลย รวมถึงรุ่นนี้มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 iPhone 13 เริ่มต้น 25,900 บาท Xiaomi 11T Pro ตัวที่ 2 กับสมาร์ทโฟนสเปคดี Xiaomi 11T Pro ต้องบอกว่ารุ่นนี้มีจุดเด่นมากมาย ตัวเครื่องบางหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว รองรับ HDR10+ Refresh Rate สูงถึง 120 Hz แล้วยังมาพร้อมชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 888 ทำงานร่วมกับ RAM 8 GB ความจุ 256 GB กล้องหลังให้มา 3 ตัว กล้องหลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล ทำงานร่วมกับเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ telemacro 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ส่วนเรื่องของการถ่ายวิดีโอก็สามารถถ่ายได้ที่ความละเอียดสูงสุด 8K และเขายังเคลมมาว่ารุ่นนี้สามารถถ่ายได้เป็นแบบ cinematic เลย เหมาะกับคนที่ชอบสร้างสรรค์งานในรูปแบบของการถ่ายภาพและวิดีโอ และที่เซอร์ไพรส์มากๆ นอกจากแบตเตอรี่ที่ให้มาเยอะ 5,000 มิลลิแอมป์แล้ว เขายังรองรับการชาร์จไวถึง 120 วัตต์ Xiaomi 11T Pro ราคา 18,990 บาท Realme GT 5G Realme GT 5G เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนเรือธงตัวท็อปที่เร็วแรงเต็มสปีด โปรเซสเซอร์ Qualcomm Snapdragon 888 ให้ประสิทธิภาพระดับแนวหน้า กล้องหลังจัดมา 3 ตัว ความละเอียดสูงสุด 64 ล้านพิกเซล พร้อมด้วยกล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล และ Macro 2 ล้านพิกเซล รองรับการถ่ายภาพได้หลากหลายสถานการณ์ และหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.43 นิ้ว พร้อม refresh rate 120 Hz เพิ่มความหรูหราและทนต่อรอยนิ้วมือ โดยใช้หนัง Regentel Generation ใหม่ที่ให้สัมผัสที่ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มความโฉบเฉี่ยวด้วยการใส่สีเหลืองคาดด้วยแถบดำ Realme GT ราคา 19,990 บาท Oppo Reno 6 Pro 5G มาถึงสมาร์ทโฟนจากค่าย Oppo กันบ้างกับ Oppo Reno 6 Pro เป็นสมาร์ทโฟนอีกรุ่นที่เรียกได้ว่าครบเครื่องกันเลยทีเดียว จุดเด่นของรุ่นนี้มีเยอะแยะมากมาย หน้าจอที่ให้มาถึง 6.55 นิ้วใหญ่เต็มตา คนที่ชอบสมาร์ทโฟนหน้าจอใหญ่ๆ ต้องชอบแน่นอน หน้าจอเป็นแบบ AMOLED ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate อยู่ที่ 90 Hz จะเล่นโซเชียลไถฟีด ดูหนังดูซีรีส์ก็ทำได้สบายๆ มาพร้อมชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 870 ทำงานร่วมกับ RAM 12 GB ROM 256 GB กล้องหลัง 4 ตัว กล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 16 ล้านพิกเซล Telephoto 13 ล้านพิกเซล และ Macro 2 ล้านพิกเซล พร้อมกับโหมดเด่นอย่าง Bokeh Flare Portrait ที่ให้ภาพละลายเบลอฉากหลังเหมือนถ่ายจากกล้องใหญ่แบบโปรๆเลย แบตเตอรี่อึดจุใจขนาด 4,500 มิลลิแอมป์ 65 วัตต์ SuperVOOC 2.0 Oppo Reno 6 Pro 5G ราคา 22,990 บาท vivo X70 Pro 5G เป็นอีกรุ่นที่ถือว่าเป็นสุดยอดสมาร์ทโฟนนิยามใหม่แห่งการถ่ายภาพ จากการร่วมมือกับเลนส์ ZEISS เลนส์ชื่อดังระดับโลก ที่นำเทคโนโลยีการเคลือบหน้าเลนส์ ZEISS T-Star Coating มาใช้กับ vivo X70 Series เป็นครั้งแรก และอีกทั้งยังมาพร้อมเทคโนโลยีกันสั่น Gimbal Stabilization รองรับการถ่ายภาพและวิดีโอได้อย่างคมชัดแม้ในสภาวะแสงน้อย กล้องหลัง 4 ตัว กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล Telephoto 12 ล้านพิกเซล Periscope 8 ล้านพิกเซล และกล้องหน้าสวยเป๊ะ 32 ล้านพิกเซล ให้จอแสดงผล AMOLED ความละเอียด Full HD Plus ขนาด 6.56 นิ้ว และรองรับ refresh rate หน้าจอสูงสุด 120 Hz การใช้งานจัดเต็มด้วยชิป MediaTek Dimensity 1200 RAM ให้มาจัดเต็ม 8 GB และ 12 GB แถมยังมีระบบ Extended RAM ที่นำพื้นที่หน่วยความจำมาเสริมเป็น RAM เพิ่มได้สูงสุด 4 GB vivo X70 Pro 5G ราคา 37,999 บาท Huawei Mate 40 Pro มาถึงสมาร์ทโฟนจากค่ายหัวเว่ยกันบ้างกับรุ่น Mate 40 Pro ก้าวกระโดดในทุกมิติตั้งแต่ประสิทธิภาพที่มาพร้อมชิปเซ็ต Kirin 9000 ที่มีชิปเซ็ตแบบ 5G SoC หรือ System on Chip ขนาดเล็กที่สุด 5 นาโนเมตร และก้าวกระโดดไปอีกขั้นด้วยเทคโนโลยีการถ่ายภาพที่เทียบชั้นภาพยนตร์ ให้ทุกการถ่ายภาพนิ่งและภาพวิดีโอสมบูรณ์แบบ ด้วยสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ของไลกาที่ทำงานร่วมกับ AI อันชาญฉลาด และยังมีกล้องหน้าแบบ Ultra Vision Selfie Camera ที่จะถ่ายคนเดียวหรือถ่ายเป็นแก๊งก็สวยคมชัด เลือกสมาร์ทโฟนที่พาคุณก้าวกระโดดไปข้างหน้าสู่อนาคตที่ดียิ่งกว่า เลือก Huawei Mate 40 Pro Huawei Mate 40 Pro ราคา 31,990 บาท Samsung Galaxy Z Flip 3 5G ปิดท้ายกับอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนที่เรียกเสียงฮือฮาในปีนี้มาก ๆ กับโทรศัพท์มือถือฝาพับสุดล้ำ Samsung Galaxy Z Flip 3 5G ที่ไม่เพียงแต่สไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ให้ความรู้สึกเหมือนตลับแป้งของคุณผู้หญิง แต่ยังเหมาะกับกระเป๋าของคุณด้วย ด้วยการออกแบบที่เล็กกระทัดรัดไม่เหมือนใคร สะดุดตา ใส่ลงในกระเป๋าเสื้อกระเป๋าถือได้อย่างง่ายดาย รับมุมมองที่ไม่เหมือนใครอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ถ่ายกลางคืนก็ถ่ายได้สวยงาม กล้องหลัง 2 เลนส์ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลทั้งคู่ ส่วนกล้องหน้าจัดไปที่ 10 ล้านพิกเซล และการแสดงผลจากหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ขนาด 6.7 นิ้ว ที่ให้ค่า refresh rate เพิ่มขึ้นมาถึง 120 Hz ส่วนหน้าจอ cover screen ด้านหน้าให้มาที่ 1.9 นิ้ว ใช้งานได้ทั้งถ่ายรูปดูการแจ้งเตือนต่างๆ ก็สะดวกสบายมากๆ และนอกจากสีของตัวเครื่องที่มีให้เราเลือกเยอะแยะแล้ว เรายังสามารถสนุกเพลิดเพลินไปกับการใช้งานร่วมกับเคสน่ารักน่ารักได้ตามความต้องการเลย Samsung Galaxy Z Flip 3 5G ราคา 34,900 บาท เป็นยังไงกันบ้างคะกับสมาร์ทโฟนตัวท็อปประจำปี 2021 ที่ก็นำมาฝากกัน กันหวังว่าจะมีรุ่นที่ตรงใจเพื่อนๆกันบ้างนะ ใครชอบใครโดนรุ่นไหนก็สามารถไปจับไปลองไปสอบถามได้ที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือใครไม่อยากออกจากบ้านก็ช็อปออนไลน์สบายๆได้ที่ www.bnn.in.th ได้เลยสำหรับ Top 10 คลิปนี้กันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ